Movie Shake ใส่แมส เว้นระยะห่าง ล้างมือ สิบสอง วิถีประชา ลงมือทำทันที
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนครับ ปล่อยออกมาให้ได้ชมกันไปแล้วนะครับ กับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ The Lake บึงกาฬพร้อมกับเผยโฉมของเจ้าอสุรกายยักษ์อีกด้วย หนังเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งในเมืองชนบทที่บึงกาฬซึ่งเธอได้ค้นพบไข่ประหลาด แล้วนำไข่เนี่ยกลับมายังเมือง จากนั้นน่ะก็เกิดมีอสุรกายยักษ์จากบึงที่นั่นออกมาอาละวาดเพื่อตามหาไข่ของมันนั่นเองครับ นอกจากจะมีนักแสดงแน่น ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ออมสุชา พี่ตุ้ยธีรพัฒน์ลำไยไหทองคำและนักแสดงอีกเพียบ ยังมีการใช้เทคนิคพิเศษในการนำเอาหุ่นยนต์มาผสมผสานกับงานคอมพิวเตอร์กราฟิก แบบเดียวกับที่สร้างไดโนเสาร์ใน Jurassic Park ทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยดูสมจริงมากยิ่งขึ้น The Lake บึงกาฬเป็นผลงานสร้างของ Hollywood Thailand ซึ่งร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและจีน โดยเป็นผลงานการกำกับของพี่ลีทองคำจาก The Maid สาวใช้ลับทาง Netflix ซึ่ง The Lake บึงกาฬมีกำหนดฉายในบ้านเราช่วงสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ เอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.